สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Exia นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม UntitledTagGame นะครับผม เป็นเกมวิ่งไล่แปะครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจดีนะ เกมนี้มันก็อยู่ในช่วงโคเบต้านะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาลองเล่นครั้งแรกด้วยนะ อ่า ให้เลือก game mode นะฮะเอาเป็นโหมดอะไรดีวะ โหมด bomb ด้วยนะ อันนี้มันก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับผม แต่ก็อยู่ที่เราด้วยนะผมว่าเราจะโหวตโหมดอะไรกันนะฮะทีมวะ อันนี้เป็นโหมดทีม เป็นโหมดทีมยังไงไม่เข้าใจนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ต้องรอเวลานะฮะ โอเค มาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นโหมดทีมนะฮะ ได้ไหมเราเราตาย เราตายไปแล้วเร็วจัง อันนี้เราตายวะทำไมตัวเรามันใสวะ เออเฮ้ย อุ้ย โอเค เราเป็น blue team นะฮะ yes sir อ๋อ รู้รู้สึกว่าเราแปะเยอะๆนี่ เราจะได้อ่าผู้เล่นมาเป็นอยู่กับสีเรานะ น่าจะใช่นะ โอเค วันนี้ได้กี่คนแล้วไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ โอ้โอค่อนข้างที่จะตรึงพอสมควรเลยนะ ถ้ามึนหัวก็ขออภัยด้วยนะฮะ จริงๆมันปรับเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งได้เป็นโหมด third person นะฮะ สีฟ้านำปะวะ สีฟ้า ตอนนี้สีเหลืองไม่เยอะมากเลยนะ โอเค แปะ แปะไปนะฮะวู้สีเหลืองมันอยู่ไหนกันหมดวะ เออเออสีมันไปอยู่ไหนกันหมดโลตอนนี้หา อ่าอุ้ย ตอนนี้สีฟ้าเต็มเลยฮะ ตอนนี้เหลือสีแดงหนึ่งแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่สีแดงหนึ่งสีเหลืองหนึ่งแล้วก็สีแดงสองนะครับ โอเค อยู่ตรงไหนกันเนาะอุ้ย ตอนนี้มีสีแดงสี่คนแล้วครับ สีแดงสี่แล้วนะฮะจังหวะนี้ อุ้ย ตอนนี้สีแดงกับสีฟ้ากำลังสูสีกันเลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตอนนี้ผมย้ายมันเป็นสีแดงแล้วฮะ แปะครับ แปะครับ แปะไป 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 โอเค yes sir yes sir โอเคครับ อ่าวันนี้สีแดงกับสีฟ้ากำลังสูสีกันอยู่นะ เอ้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นสีฟ้า โอ้โหข้างในตะลุมบอลกันอยู่อารมณ์บอลอารมณ์บอลกันอยู่นะ โอเค เราต้องรีบวิ่งไป วิ่งไป แปะ แปะ อุ้ยเราย้ายเป็นสีฟ้าแล้วครับ yes sir อุ้ยเราย้ายเป็นสีแดงแล้ว โอ้ โอ้เอาข้างนี้จะโนมาสมควรเลยนะ ว้าว อุ้ยตอนนี้ผมย้ายไปเป็นสีฟ้าแล้วครับอุ้ยย้ายไปเป็นสีแดงแล้วอุ้ยตอนนี้สีแดงนำนะครับ โอ้ยเชี่ยแปะไม่โดนหรอโอเคเพื่อนแปะแล้ว ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบห้าวินาทีนะสีฟ้าเหลืออีกสองคนครับสีฟ้าเหลือสองคนนะฮะกับอีกยี่สิบวินาที ทางตันนะเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้สีแดงนำครับสีฟ้ามีเหลือแค่หนึ่งคนเองนะรู้สึกว่าชนะแล้วครับสีแดงเรานะฮะ ชนะยังวะชนะแล้วนะฮะ ง่ายอยู่วะนี้ถ้าเลือกโหมดนะฮะเอ่อ classic mode แล้วกันนะครับ เราลองมาเปลี่ยนเป็นโหมด third person กันบ้างไหมเออเราก็จะเห็นแบบเต็มตัวเลยนะ เห็นเป็นตัวละครเราเลย The Wheel อะไรวะนะ The Wheel of Misfortune Return อะไรอะ ทำไมตัวอักษรมันมาไม่เต็มวะ The Double Wheel เอ้าอะไรวะ What the fuck เอ๊ะ อะไรอะ Frozen Over Triple Wheel อีกแล้วอะไรวะ มันคืออะไร เอ๊ะมันคืออะไรกันเนี่ย Triple Jump อุ้ยเชี่ยไม่หมอกด้วยวะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรอะ ยิงเหรอ ยิงพวกเดียวกันเหรอน่าจะใช่นะใช่ไหมใช่วะให้ทำอะไร round start อีก อ๋อต้องรอ round start ก่อนนะ นี่แม่งมีปืนเลเซอร์ด้วยวะ วู้ วู้ สามสองหนึ่งสตาร์ทแล้วครับอ้าว ทำไม round start อีกรอบนึงวะ ทำไม round start อีกรอบนึงอะ งงกันนะฮะ เฮ้ยผมอยู่เป็นสีฟ้าครับ อุ้ยอันนี้ย้ายมันเป็น ชิบหายแล้ว ติดน้ำแข็งไอ้เหี้ย โอ้โอ้ โอ้ย โดนแช่แข็ง โอ้ my god โอ้แช่แข็งนานมากครับโดน freeze เฮ้ ฮัลโหล ทำไมเราแช่แข็งนานจังวะ โอ้ freeze แล้ว freeze เลยเหรอใช่ไหมหรือว่าเกม bug อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะเกมนี้ เพื่อนอะไรลองยิงเราดิเผื่อเราจะเปลี่ยนสี ผมว่าเกมเกมน่าจะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ bug เฉยใช่ไหมเกม bug อะไรกับดีอ่ะเออ เอ้ยออกมาแล้วครับโอเค หู freeze freeze เอากูแช่แข็งอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเราออกมาแล้วครับ อุ้ยแช่แข็งแก <laughs> ทำไมอยู่ยิงกันไม่โดนแล้ววะเราเราเป็นเป็นโหมดอีกเออเปลี่ยนโหมดโอเค อันนี้มันน่าจะแบบไอ้นี่น่าง่ายง่ายกว่า รู้สึกว่าจะทิปมันจำได้สามครั้งนะอุ้ยต้องแช่แข็งแล้วครับ <laughs> เฮ้ย อุ้ยผมออกมาแล้วครับเรียบร้อยโอเค เฮ้ยผมโดนแช่แข็งแล้ว โอเค โอเค ทำไมแล้วยิงมาไม่โดนเลยวะ เฮ้ยเออผมว่าผมก็ยิงมันโดนนะเนี่ยแต่ทำไมมัน ไอ้นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ยบั๊กกว่ะ ผมว่าผมยิงมันโดนแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าวะหรือว่าเราต้องหนีหรือเปล่าไม่มั่นใจเนี่ย Runner กับ Frozen โอ้ ผมว่าเราน่าจะต้องหนีนะฮะ น่าจะใช่นะ ถ้ามันแช่เราเราก็จบเกมนะฮะเราก็ต้อง วิ่งหนี นะฮะโอเคเราต้องคอยช่วยเพื่อนนะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับเราก็ต้องคอยช่วยเพื่อนนะเวลาเพื่อนโดนแช่แข็งนะโอเค โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อน เออ sir โอเค อุ้ยโอ้ยเชี่ยตีลังกาด้วยว้าว ถ้ามือหัวก็ขออภัยด้วยนะโอเคช่วยเพื่อน โอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะ โอ้ยเพื่อนเราโดนแช่เพื่อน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 ช่วยด้วยเพื่อนโอเค yes sir thank you เราต้องช่วยเพื่อนครับ เฮ้ยอันเชี่ยเราโดนแช่แล้วเพื่อน help โอเค โอ้จบแล้วครับ ค่อนข้างที่จะตรึงพอสมควรแล้วนะ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะครับถ้าใครเล่นก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แบบกับชื่อแมปเอาให้ด้านล่างเลยนะครับ อือ ก็ ลองมาเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโหมดอะไรนะฮะเป็นเกมอยู่ในช่วง beta ที่ผมว่าสนุกนะ เออลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมก็อาจจะเจอผมด้วยนะฮะ <laughs> ระบบเกมมันถือว่าโอเคนะครับวิ่งและแปะอะไรอย่างนี้แต่อีกหน่อยมันน่า น่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะวันนี้ใน shop อ่าถ้าเราเก็บเหรียญอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยเราสามารถซื้อพวกอ่า game pass ล่ะ <laughs> เฮ้ย อุ้ยผมโดนแตกแล้ว target เดี๋ยวนะเออ โอเคผมเป็น runner ครับวิ่ง วิ่ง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 ไปแล้วครับไปแล้วครับอุ้ยอ๋อนี้น่าจะเป็นโหมดคลาสสิกธรรมดานะ วิ่งและแปะธรรมดาโอเค โอเคครับไอ้ข้างล่างนั่นคืออะไรวะ โอ้ไม่ไม่เกี่ยวอะไร <laughs> เออโอเค วันนี้อุ้ย target มีอยู่ เยอะมากเลยนะ runner ก็ต้องเอาชีวิตรอดจาก target นะ อย่าให้โดนแปะก็พอนะครับผมก็ต้องขอเก็บเหรียญด้วยนะมันเป็นตังค์นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราล่วงล่วงเฉย อินโด มันมันกระโดดได้แค่ไอ้นี่เหรอผมกระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่า ลงแบบนี้ก่อนได้ไหม <laughs> โอ้เรามี item ด้วยนี่คืออะไร error error เหรอนี่คืออะไรอ่าลองมาดูเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วนะ error โอ้ error อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีแบบอ่าประกายประกายตอนเราวิ่งนะโอเคอันนี้สีแดง target ก็แล้วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะชิบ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 ไปข้างบนได้ไหมโอเคโอเคโอเคเกมนี้สามารถสไลด์ได้นะลืมบอก <laughs> สามารถสไลด์ได้โดยการกด shift วิ่งนะฮะ shift วิ่งเสร็จแล้วก็ตัว C ตามด้วยตัว C นะฮะนี่สไลด์สไลด์อ๋อเท่ครับโอ้เท่ไหม <laughs> ลองมาเปลี่ยนเป็นอีกโหมดนึงเลยดูการสไลด์นะวู้นี่อย่างเท่เหมือนเกมแบบพวกแบบอ่าแนว shooting เอ พี เอส เนี่ยใน Roblox นะยิงปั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 ง <laughs> เออระบบเกมถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้ข้างล่างไล่แปะกันมันกับตุ้ยข้างล่าง <laughs> ข้างล่างไล่แปะกันมันชิบหายเลยโอเคเราก็มาจอชด้วยสักหน่อยยี่สิบเองนะฮะอันนี้ไม่มีใครมาแปะเราเลยนะเออเหมือนจะมีเอ่อสีแดงมาเปล่าต้องขึ้นไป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 สามีสามี yes sir โอเคหมดเวลาแล้วครับผม <laughs> หมดเวลาแล้วเราจะได้ตังมานะฮะจำนวนหนึ่งนะครับผมโอเค guess round นะฮะโอเคครับเกมนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ map กับชื่อ map เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ